สวัสดีครับ กินง่ายอยู่ง่ายกับนายแทนนะครับ วันนี้นายแทนจะชวนทุกคนมาทำไก่ทอดครับ และไก่ทอดที่จะทำนั้นก็คือ ไก่ทอดพริกแกงครับ ไก่ทอดพริกแกงทำไม่ยาก และมีกลิ่นหอมของเครื่องแกงที่เราหมัก เพราะฉะนั้นเราไปทำเมนูนี้ด้วยกันนะครับ กับไก่ทอดหมักพริกแกงครับ ไปทำด้วยกันดีกว่า วันนี้วัตถุดิบหลักก็คือไก่นะครับ วันนี้ผมใช้ปีกไก่หนึ่งกิโลนะครับ ปีกไก่วันนี้ไซส์ไม่ใหญ่นะครับ ไซส์พอดีพอดีเลยนะครับ อย่างนี้เขาเรียกว่าปีกไก่เต็มนะครับ ทอดออกมาแล้วเนี่ยเด็กๆชอบมาก และก็ตามด้วยสะโพกไก่นะครับ สะโพกไก่แบบนี้นะฮะ มาทำการล้างเกลือให้สะอาดนะครับ แล้วก็บ้างด้วยนะครับ เครื่องหมักจะได้เข้าเนื้อนะครับ เนี่ยแบบนี้ครับส่วนเครื่องปรุงก็มีดังนี้ ไก่สองกิโลผมจะใช้พริกแกงเผ็ดนะครับ แปดสิบ กรัมนะครับ ไม่ถึงขีดนะครับ แล้วก็เพิ่มความนุ่มให้กับเนื้อไก่นะครับ ผมใช้กะทิ หนึ่งร้อยมิลลิลิตร นะครับ ตามด้วยผงปรุงรสไก่นะครับ หนึ่งช้อนโต๊ะ ตามด้วยน้ำตาลทรายนะครับ หนึ่งช้อนโต๊ะ ตามด้วยซอสปรุงรสฝาเขียวนะครับ สองช้อนโต๊ะ โรยใบมะกรูดเพิ่มความหอมด้วยนะครับ ส่วนแป้งผมจะใช้แป้งสองอย่างนะครับ ผมใช้แป้งทอดกรอบ ห้า ช้อนโต๊ะ ตามด้วยแป้งข้าวเจ้า ห้า ช้อนโต๊ะครับ ทีนี้ก็ผสมเครื่องได้เลยครับ พริกแกงก่อนเลย ตามด้วยกะทิ ตามด้วยซอสปรุงรสฝาเขียวตามด้วยน้ำตาล ตามด้วยผงปรุงรสไก่ คลุกเคล้าให้เข้ากันเลยฮะ กะทิก็จะทำให้เนื้อไก่ของเรานุ่มนะครับ เวลาไปทอดเนี่ย เนื้อไก่จะได้ไม่กระด้างนะครับ เอาละ อันนี้เข้มข้นไปหน่อย โอ้ ผมลืมไปนะฮะ ลืมบอกไปว่าเติมน้ำนิดนึงนะครับ อ่า เมื่อน้ำตาลละลายดีแล้วนะครับ ทีนี้ก็ชิมซะหน่อยนะครับ อืม ความเค็ม ความเผ็ด ความหวาน โอเค ผมชอบรสชาตินี้ ชิมตัวนี้ให้ได้ที่ก่อนนะครับ อ่าทีนี้ก็ลงสะโพกไก่นะครับ ลงได้เลยนะครับ แล้วก็ตามด้วยปีกไก่ของเราเลยครับ นี่เด็กๆชอบมาก ทีนี้ก็ทำการคลุกเคล้าเลยครับ คลุกเคล้าให้ทั่วนะครับ ทั้งสะโพกไก่และก็ปีกไก่นะครับ อื้อหือคุณกลิ่นเครื่องแกงมีกลิ่นหอมๆแล้ว โอ้โห ขนาดยังไม่ได้ทอดนะเนี่ย <laughs> เอาละ ทีนี้ก็โรยใบมะกรูดได้เลยครับ เพิ่มความหอมนะครับ คลุกเคล้าให้เข้ากัน พอเราคลุกเคล้าให้เข้ากันแบบนี้ เราจะหมักไก่ไว้เนี่ยนะครับ ยี่สิบ นาทีนะครับ ให้เครื่องแกงทั้งหมดเข้าเนื้อไก่ให้ดีนะครับทีนี้ก็ปิดฝาหมักไว้ขั้นต่ำ ยี่สิบ นาทีนะครับ ครบเวลาแล้วครับ ก่อนที่จะนำไปทอดนะครับ เราต้องมาคลุกแป้งสักหน่อยนะครับ แป้งทอดกรอบ ห้า ช้อนโต๊ะ แป้งข้าวเจ้า ห้า ช้อนโต๊ะ แล้วก็ตามด้วยน้ำเย็นสักหน่อยนะครับ ทีนี้ก็ทำการคลุกเคล้านะครับ ตัวแป้งก็เอาไว้คลุกเคล้าแบบนี้นะครับ แต่ไม่ต้องหนามากนะ เดี๋ยวมันจะแข็ง เอาละแค่นี้ก็ได้แล้วครับ ทีนี้เดี๋ยวเราไปทอดกันดีกว่าครับ ไป ทีนี้ก็ตั้งน้ำมันให้ร้อนนะครับ แล้วก็ลงไก่ได้เลยครับ ผมจะทอดของส่วนสะโพกก่อนนะครับใช้ไฟกลางนะครับ ถ้าใช้ไฟแรงเนี่ย เดี๋ยวแป้งจะไหม้ แต่ไก่จะไม่สุก พอไก่เซ็ตตัวก็เริ่มขยับได้เลยครับ ใช้ไฟกลางนะครับทุกคน ไม่งั้นพริกแกงของเราจะไหม้ และไก่ข้างในก็จะไม่สุกนะครับ เอาละทีนี้เรามากลับไก่กันครับ ทอดไปเรื่อยๆใจเย็นๆนะครับ เพราะว่าสะโพกไก่เนี่ยมีความหนานะ คุณกลิ่นใช้ได้เลย กลิ่นหอม ได้เวลากลับอีกด้านแล้วครับ นี่เป็นไงคุณ โอ้โห สีสันสวยงาม เอาละเริ่มสุกแล้วครับ นี่ โอเค เอาขึ้น ทีนี้ก็ทอดปีกไก่ต่อได้เลยครับ อย่าลืมนะครับใช้ไฟกลางก่อนนะ เอาแล้วพอทอดไปสักพักนะครับพอได้ที่แล้วเนี่ยก็เร่งไฟนิดนึงนะครับมีการไล่น้ำมันนะครับได้แล้วครับ ดูสิสีสวยปะโอ้โหใช้ได้เลย เสร็จแล้วครับนี่ครับเห็นไหมครับ กับไก่ทอดพริกแกงนะครับ ชิมแป้งซะหน่อย อืมคุณได้ดวงใจมากดูสิทำกินได้ทำขายได้สีสวยกลิ่นหอมแล้วก็สุกถึงเนื้อในนะครับ เห็นไหม ส่วนนี้เป็นส่วนปีกนะครับคุณดูสิสีสันสวยงามปะโอ้ยร้อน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  <laughs> โอ้โหคุณ โดนใจวุฒิชัยชัวร์เลยอย่างเงี้ย เสร็จเรียบร้อยแล้วครับไปเดี๋ยวเราไปกินข้าวกันดีกว่าเสร็จแล้วครับกับปีกไก่ทอดพริกแกงนะครับแหมเมนูแบบนี้ทำกินเองก็ได้ <laughs> ในครอบครัวทีนี้เรามาชิมรสชาติกันวุฒิเอาตัวไหน
เอาปีกครับ
โอเค
ขอบคุณครับ
วันนี้เราจะโซโล่แบบไก่ย่างส้มตำ
ครับ
แล้วก็กินกับข้าวเหนียวนะครับ
ของคู่กันครับ
โอ้โหกลิ่นหอมๆแบบนี้น้ำลายแตกอ่ะตาปีกด้วยหนึ่งปีกนะครับเมนูสร้างสรรค์แบบนี้ไม่อยากให้พลาดจริงๆคราวนี้ตายกให้เลย จัดเต็มทั้งปีกทั้งสะโพก
ครับ
กินไก่ทอดด้วยกันนะครับ
กินข้าวเหนียวด้วยกันนะครับ
<laughs> กลิ่นมันหอมๆดีนะอืม เผ็ดไหม
ไม่เผ็ดเลยครับ
อืมแต่กลิ่นมันหอมใช่ไหม
ใช่ครับ
พริกแกงเนี่ยใส่เพื่อเอาความหอมนะครับไม่ได้ใส่ให้เผ็ดมาก <laughs> อืม อืมคุณ เป็นไงบ้าง
อร่อยมากเลยครับ
เข้ากันดีปะ
เข้ากันดีครับ
วันนี้ต้องจัดข้าวเหนียวซะหน่อยนะฮะอืม กระติกน่ารักจังงานแบบนี้ต้องโซโล่ด้วยมือ
ใช่ครับ ต้องโซโล่ด้วยมือ
จ้ำจ้ำจ้ำ อืมสดไหมเฮ็ดเองแซ่บครับส่วนนี้ก็ตำปูปลาร้า เฮ็ดเอง อืมที่จอดโอ้กลิ่นปลาร้าหอมมาก
ใช่ครับ หอมมาก
อืม ครอบครัวไหนที่อยู่กันหลายๆคนนะทำเมนูแบบนี้กินอ่ะอร่อยนะ อือหือ
แซ่บ
ใช่ มันแซ่บตอนที่แทะกระดูกนี่แหละเพลินๆนะฮะ อือหือส้มตำปลา อือหือ ได้มะละกอมันใกล้สุกอ่ะ
ครับ
มันจะสีเหลืองแต่ว่ายังกรอบอยู่
มันกรอบอยู่ครับ
อืม อื้อหือ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นสะโพกนะครับบางคนจะหั่นเป็นชิ้นก็ได้นะแต่ผมชอบในการฉีกนะทำแบบนี้ มันได้อรรถรสมาก สองไม้สองมือแล้วเรา
ใช่ครับ
มันต้อง
สองไม้สองมือละ
อืม มันต้องได้อรรถรสจะได้อะ
ครับ
แต่ชวดกินไม่ได้ <laughs> ยังไม่ดีขึ้นเลย ส่วนนี้ก็แกงไข่ผำนะครับใส่หมูสามชั้นสีสันสวยงาม อืม แซ่บ อืม โซโล่ฝึกไว้ลูกฝึกไว้ แกงไข่ผำกลิ่นหอมละมุน อือ ฉีกแบบได้ได้อรรถรส ไก่ทอดเป็นไงบ้างลูก
เนื้อนุ่มหอม
อืมเผ็ดไหม
กลมกล่อมครับ ไม่ไม่เผ็ดเลยครับ
ทำไมเหงื่อเต็มหน้าเลย
ร้อนครับ
เอออากาศนิ่งเนาะ
ช่วงนี้อากาศร้อนครับ
มันต้องจ้ำจังซี่ เราต้องฝึกกินข้าวเหนียวแบบนี้บ้าง อือหือ
จับร้อยเหรอ
ซุปหน่อไม้แซ่บๆอ่า อื้อหือ เป็นยังไง
แซ่บหลายหลาย
เมนูไก่ทอดพริกแกงแบบนี้คุณเอกลักษณ์ของมันอยู่ที่เครื่องแกงหอมๆนะ แต่ไม่ต้องเผ็ดมากนะครับเพิ่มความหอมให้เนื้อไก่โดยพริกแกงนะครับ ได้ อือหือ วันนี้ส้มตำผ่านปะ
ผ่านครับ
อืมไม่เผ็ดมาก
ใช่ครับไม่เผ็ดมาก
แกงเนี่ย
อร่อยมากเลยครับ
นุ่มๆเนาะ
ใช่ครับนุ่มๆนุ่มกรุบ
แถวๆตลาดที่บ้านผมอ่ะมีคนเขาเลี้ยงแบบไข่ผำขายอ่ะรู้สึกว่า หากินง่ายแล้วก็สะอาดราคาไม่แพงและก็ได้วิตามินเยอะนะคุณ อือหือ ได้ ได้เลย แซ่บเอาละครับผมกินง่ายอยู่ง่ายวันนี้ไก่ทอดนะครับหมักพริกแกงแบบนี้นะทำไม่ยากนะครับเดี๋ยวรายละเอียดผมลงไว้ให้ใต้คลิปนะครับก็อยากให้ทุกคนทำบ้างนะครับจะทำกินเองก็ได้นะครับหรือว่าจะฝึกทำจนอร่อยแล้วเนี่ยได้ที่แล้วจะทำขายก็ได้อืม ได้ อร่อยจริงปะ
อร่อยจริงไม่ติงนังครับ
<laughs> ไม่โม้งั้นเดี๋ยวเราเจอกันใหม่เมนูหน้ากับพวกเรานะครับสำหรับวันนี้เดี๋ยวพวกเราขอโม้ยาวๆเลยนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่ครับสวัสดีคร
สวัสดีครั
บั
บ
เจ้าเนี่ย โอ้โหมันเกิดชวนเพื่อนมากี่คน
สามคนครับ
ชื่ออะไรบ้าง
ชื่อเดีย ชื่อตั๊ดชื่อว่าครับ
อืมแล้วคนอื่นอ่ะ